เปิดโปรแกรมที่ใช้รับข้อมูลจาก RS 232 นะครับ แล้วก็ตั้งค่า ให้เป็น Serial นะครับ คือรับข้อมูลจาก Serial Port ตั้งไว้ที่ตอนนี้เชื่อมต่ออยู่ที่คอม 6 นะครับ Data เป็น 9,600 Data Rate เป็น 8 นะครับ แล้วก็ Parity เป็น None แล้วกด Open นะครับ อันนี้จะเชื่อมต่อกับตัวเครื่องแล้ว ข้อมูลจะส่งเมื่อเราชั่งน้ำหนัก แล้วก็วัดค่าเสร็จสิ้นนะครับ
Please measure your body mass with hands pressed against the metal sheet on both sides. Your height is 162.5 centimeter.
พอชั่งเสร็จปุ๊บข้อมูลจะถูกส่งไปนะครับ
Your weight is 67.3 kilograms.
ตัวนี้จะ มีปุ่ม
Your body type slightly fat.
เรา กดปริ้นออกมา นะครับ จะมีค่าต่างๆนะครับ แล้วก็ข้อมูลก็จะถูกส่งออกมาที่คอมพิวเตอร์นะครับ จะเป็นชุดตัวเลขนะครับ ซึ่งจะเป็นค่าต่างๆ ตามที่เราชั่งเมื่อกี้นะครับ นะครับ ชุดแรกก็จะเป็นน้ำหนักนะครับ 67 แล้วก็จะเป็นค่าส่วนสูงนะครับ 162.5 นะครับ ไล่ไปเป็นค่าต่างๆ ตามที่เราวัด